ต่อไปนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของอาการหาค่าของลิมิตค่ะ ของฟังก์ชันในรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็นรูปแบบที่กำหนดไม่ได้นะคะ หรือที่เราเรียกว่า indeterminate form ก็คืออันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นลิมิตของฟังก์ชันอาจจะอยู่ในรูปของพหุนามนะคะ หรืออยู่ในรูปของฟังก์ชันที่เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันอดิศัยก็คือได้แก่ฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชันตรีโกณมิติ ฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ พวกนี้จะใช้ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ เราก็จะสามารถหาลิมิตของฟังก์ชันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบ หรือว่าการใช้รูปแบบของ conjugate อีกนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างจำกัดหน่อยสำหรับ ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของพหุนามนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่านะคะ รูปแบบที่กำหนดไม่ได้เนี่ยได้แก่นะคะ รูปแบบอะไรบ้าง เขาบอกว่ารูปแบบที่กำหนดไม่ได้เนี่ยก็คือนะคะ รูปแบบลิมิตของฟังก์ชันที่ไม่สามารถกำหนดค่าที่แน่แน่นอนได้นะคะ ได้แก่ลิมิตของเช่นนะคะ cos x ลบ e กำลัง x ส่วนด้วย x กำลังสองลบ x อย่างเงี้ยเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ดังนั้นเมื่อเราแทนค่าศูนย์ลงไปค่ะ ลิมิตจะอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ ก็คือ cos x มีค่าเท่ากับนะคะ ตัวนี้ก็จะได้หนึ่งลบด้วย e กำลังศูนย์ก็หนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนด้วยศูนย์ลบศูนย์ เพราะนั้นมันก็เลยได้ศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ เพราะนั้นรูปแบบที่เราเรียกว่าศูนย์ส่วนศูนย์ตัวนี้แหละนะคะ indeterminate form มีอะไรอีกบ้างนะคะ ก็จะมียกตัวอย่างเช่นนะคะ ลิมิตของ e กำลัง x บวกด้วย สาม เอ็กซ์ ลบห้าค่ะ ส่วนด้วย x ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ข้อนี้เมื่อเรานะคะแทนค่า x เท่ากับ infinity เข้าไปในฟังก์ชัน เราจะได้นะคะ ตัว e กำลัง infinity ก็จะได้ infinity บวกด้วย สาม คูณ infinity ก็ได้ infinity ค่ะนะคะ ลบห้า ส่วนด้วยนะคะ infinity ลบด้วยนะคะ สี่ คูณ infinity ก็ infinity อีก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะรวมแล้วอยู่ในรูปของ infinity ส่วน infinity ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่ามันเป็น indeterminate form เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเลยที่เราเรียกว่าเป็นรูปของ indeterminate form เนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่รูปแบบนะคะ เขาบอกว่าจากรูปแบบตรงนี้เนี่ยนะคะ ในการหลักในการหาค่าของลิมิตเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถแบ่งกลุ่มของ indeterminate form ตรงนี้ได้ออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่ง นะคะ ก็คือกลุ่มที่อยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์หรือว่า infinity ส่วน infinity เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราแทนค่าออกมาแล้วนะคะ เหมือนเมื่อกี้เนี้ยที่พอแทนค่าเสร็จนะคะ แล้วมันอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity ซึ่งตรงเนี้ยเราตัดกันไม่ได้นะคะ เราถือว่ารูปแบบตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่คำตอบของลิมิต ดังนั้นนะคะเขาบอกว่าถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะมีทฤษฎีอยู่อันนึงนะคะ ที่รองรับในเรื่องของการหาค่าของลิมิตของตัวนี้อยู่ แล้วทำให้การหาค่าของลิมิตมันง่ายขึ้น เราเรียกว่านะคะกฎของโลปิตาลค่ะนะคะกฎของโลปิตาลบอกว่าถ้านะคะ fx เท่ากับ gx เท่ากับศูนย์ อ่ะตัวนี้นะคะอาจจะเท่ากับศูนย์แล้ว f prime a นะคะหรือว่า g prime a ตรงนี้หาค่าได้ โดยที่นะคะตัว g prime a ตัวนี้ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ หาค่าได้เนี่ยคือมันเป็นศูนย์ได้ก็จริง แต่เฉพาะตัวส่วนเนี่ยนะคะมันเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะว่าถ้าส่วนเป็นศูนย์มันจะทำให้หาค่าไม่ได้ ดังนั้นนะคะเราจะได้ว่าลิมิตของฟังก์ชันค่ะ fx ส่วนด้วย gx ตัวเนี้ยจะมีค่าเท่ากับนะคะ f prime a ส่วนด้วย g prime a ค่ะ ก็คือนะคะเราสามารถแทนค่า x เท่ากับ a ไปได้เลยหลังจากที่เราทำการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ในกรณีนี้นะคะไม่ใช่อยู่ในรูปของผลหาร มันเป็นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันของเศษ แล้วก็หารด้วยนะคะอนุพันธ์ของส่วน เพราะนั้นพอมันอยู่ในรูปนี้เนี่ยมันก็เลยมีข้อจำกัดนะคะว่าเพราะมันอยู่ในรูปของเศษส่วน มันก็เลยทำให้นะคะส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะถ้าส่วนเป็นศูนย์ฟังก์ชันนี้มันก็จะทำให้ลิมิตนี้ก็จะหาค่าไม่ได้ทันทีนะคะ ทีนี้จากตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้ามันออกมาเป็นตัวเลข อ่ะนะคะ เป็นจำนวนจริงออกมา เพราะฉะนั้นอันนี้จะตอบได้เลยนะคะ จะเป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น infinity ก็ได้ จะเป็นลบ infinity ก็ได้ แต่มันจะต้องอยู่ในรูปในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วมันถึงจะเรียกได้ว่ามีคำตอบ นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ในรูปพวกนี้ล่ะ มันยังอยู่ในรูปของอะไรคะศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity อยู่ล่ะนะคะ กฎของโลปิทานบอกว่าสามารถทำได้ค่ะ ถ้าหากว่านะคะ ตัวค่าที่เราหามาแล้ว แทนค่าไปยังอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity ให้หาอนุพันธ์อันดับสองต่อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนนี้ อ่ะ ขอโทษนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น a ไม่ได้ ตัวนี้ต้องเป็น x เพราะว่าเราจะต้องหาต่อใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ f prime x กับ g prime x ตัวเนี้ยนะคะ คุณจะทำการหาอนุพันธ์อันดับสองนะคะของเขา แล้วก็แทนค่าที่ x เท่ากับ a เข้าไปในฟังก์ชันนะคะของอนุพันธ์ทั้งสองตัว เหมือนเดิมนะคะ ในที่นี้นะคะ g prime g double prime a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ต้องไม่เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์แล้วมันออกมาเป็นนะคะจำนวนจริงเป็น infinity หรือลบ infinity อันนี้ก็จะถือว่านะคะ ได้สิ้นสุดละ ได้คำตอบละนะคะ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity อีกไหม ก็มีค่ะ เราก็จะใช้ไปเท่าที่มันจะไม่อยู่ในรูปนี้อีกนะคะ ถ้ามันได้เป็นจำนวนจริงเมื่อไหร่ก็คือหยุด โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไอเดียของโลปิทานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอันนี้ไปประยุกต์ใช้นะคะในการหาค่าของลิมิตกันนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะลิมิตของ สาม log x ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง ตรงนี้พอเราแทนค่าปุ๊บ เมื่อ x เท่ากับ หนึ่ง เราจะได้นะคะ log หนึ่ง ได้ ศูนย์ ค่ะ ส่วนด้วยนะคะ หนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง ก็ ศูนย์ อีก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพออยู่ในรูปของ ศูนย์ส่วนศูนย์ ไอเนี่ยนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง เป็นกลุ่มที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นพอมันเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้วิธีของโลปิตาลเข้ามานะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถแยกตัวประกอบหรือ conjugate ของ log x ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นโลปิตาลครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนะคะ โลปิตาลครั้งที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยได้ diff สาม log x ได้ สาม เศษหนึ่งส่วน x diff x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ ได้ สอง x ค่ะ จากนั้นนะคะ จริงๆก็คืออาจจำเป็นต้องจัดรูปนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีก็คือเราสามารถ มันอาจจะอยู่ในรูปของ ศูนย์ส่วนศูนย์ หรือ infinity ส่วน infinity ได้อีกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่ เพราะว่ามันได้เป็นค่าคงที่แล้ว ก็แทนค่าเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าในกรณีนี้เราจะจัดรูปนะคะ เราจะได้ว่าตัวเนี้ยนะคะ มันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนอยู่ เพราะฉะนั้นทำให้มันเป็นเศษส่วนเดียวกันซะ ก็จะได้ออกมาเป็นนะคะ ลิมิตของ สาม ส่วนด้วย สอง x กำลังสองนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นเรื่องของการจัดรูปนะคะ ไม่ได้ใช้กฎโลปิทาน เพราะฉะนั้นรอบนี้ใช้โลปิทานแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เนื่องจากว่าพอเราแทน x เท่ากับ หนึ่ง ปุ๊บนะคะ ค่าของลิมิตจะมีค่าเท่ากับ สามส่วนสอง ทันที อย่างนี้ค่ะ เรียกว่าลิมิตหาค่าได้นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ลิมิตของ e กำลัง สอง เอ็กซ์ ลบด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ cos x เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ นั่นก็แปลว่าให้เราแทนค่านะคะ x เท่ากับ ศูนย์ เข้าไป เพราะฉะนั้นข้างบนนะคะ ก็จะได้อะไร ก็จะได้ หนึ่ง ลบ ศูนย์ ลบ หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้างบนได้ ศูนย์ นะคะ ข้างล่าง หนึ่ง ลบด้วย cos ศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้น cos ศูนย์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นได้ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือนี่ก็คือกลุ่มที่หนึ่งอีกแล้วนะคะ ยังอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โลปิทานได้นะคะ ดังนั้นโลปิทานครั้งที่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ diff นะคะ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u อย่าลืม diff u นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ สอง มาอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณ diff ผิดบางทีเนี่ยมันจะทำให้ค่าของลิมิตเนี่ยมันผิดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึง ต่อไป diff ลบ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ได้ลบสองนะคะ diff หนึ่งลบ cos x ค่ะ diff ลบ cos ได้บวก sin นะคะ ได้บวก sin จากนั้นเราแทนค่าดูนะคะ แทนค่า x เท่ากับ ศูนย์ ปรากฏว่าข้างบนค่ะ e กำลังศูนย์ได้ หนึ่ง ใช่ไหม แต่คูณ สอง ได้ สอง เพราะนั้น สอง ลบ สอง นะคะ ส่วนด้วย sin ศูนย์ค่ะ sin ศูนย์ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ อีกรอบหนึ่งนะคะ แสดงว่าตัวนี้แทนค่าออกมาแล้วมันยังไม่จบ เพราะว่ายังอยู่ในรูปของ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ ดังนั้นเราจะใช้นะคะโลปิทานอีกรอบนึง อันนี้ก็จะเป็นโลปิทานรอบที่สองนะคะ โลปิทานรอบที่สอง เพราะฉะนั้นเราจะทำการ diff ฟังก์ชันนี้นะคะ ข้างบน diff สอง e กำลัง สอง เอ็กซ์ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ สอง ก่อนแน่ๆ แล้วก็ diff e กำลัง สอง เอ็กซ์ นะคะ ก็จะได้ e กำ อ่า ได้ สอง e กำลัง สอง เอ็กซ์ ก็เลยเอามาคูณกับ สอง เก่า ก็กลายเป็น สี่ e กำลัง สอง เอ็กซ์ diff ลบสองได้ ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นข้างบนเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนด้วยตัวล่าง diff sin x นะคะ ได้ cos x ค่ะ คราวนี้ทุกครั้งนะคะที่ diff เสร็จเราจะต้องทำการแทนค่าก่อนเสมอ เพราะว่าถ้ามันได้เป็นค่าคงที่แล้วเราจะหยุดทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่า x เท่ากับ ศูนย์ เข้าไปค่ะ e กำลัง ศูนย์ ได้ หนึ่ง คูณ สี่ ได้ สี่ แสดงว่าอันเนี้ยต้องหยุดละ เพราะมันได้คำตอบแล้วนะคะ ข้างบนได้ สี่ ข้างล่าง cos ศูนย์ ได้ หนึ่ง ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบ สี่ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยก็คือนะคะ ลิมิตของ x ลบ sin x ส่วนด้วย x กำลังสาม เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นทำการแทนค่าค่ะ เพราะฉะนั้น x ศูนย์นะคะ ลบ sin ศูนย์ก็ได้ศูนย์ ดังนั้นได้ศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้โลปิทานกันนะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นโลปิทานครั้งที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น diff x ลบ sin x นะคะ diff x ได้หนึ่งค่ะ diff ลบ sin ได้ลบ cos นะคะ diff x กำลังสามได้ สาม x กำลังสองค่ะ แทนค่าเนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ แทนค่า x เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นคุณจะได้หนึ่งลบ cos ศูนย์ก็คือหนึ่ง ส่วนด้วยศูนย์ค่ะ ดังนั้นเท่ากับศูนย์ส่วนศูนย์ แปลว่ายังไม่จบนะคะ เราจะ diff กันรอบที่สอง เพราะฉะนั้นโลปิทานรอบที่สองนะคะ อันนี้เป็นโลปิทานรอบที่สอง เพราะฉะนั้น diff เศษเราต้องจบนะคะ diff หนึ่งลบ cos x ค่ะ diff cos ได้ลบ sin เพราะฉะนั้น diff ลบ cos เลยได้บวก sin นะคะ diff สาม x กำลังสองได้ หก x ค่ะ และเมื่อแทน x เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ sin ศูนย์ได้ศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีรอบที่สามแล้วล่ะค่ะนะคะโลปิทานรอบที่สามโลปิทานรอบที่สามนะคะ diff sin x diff sin x ได้ cos x นะคะ diff หก x ได้หก คราวนี้ตัวล่างเราเห็นชัดเจนแน่นอนละ มันเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามจะไม่มีการ diff ต่อละ ตัวนี้จะต้องได้คำตอบ แต่คำตอบจะเป็นเท่าไหร่เท่านั้นเอง ให้ไปดูที่เศษนะคะ ในกรณีนี้ x มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นแทนค่า cos ศูนย์ค่ะ cos ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบหนึ่งส่วนหกนะคะ